ผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้ยถนนวิ่งสวนเลนทางก็ลำบาก พอดีผมจอดซักผ้าครับพี่น้อง ไปส่งน้องฮักแพงไปเข้าที่ห้องพักครับพี่น้อง เพิ่งมาฮอดมามองครับมาถึงประมาณแปดโมงเช้าครับพี่น้อง โอ้ยยังไม่ได้นอนเลยครับตั้งแต่ ตั้งแต่เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเนี่ยประมาณนี้นะพี่น้องเนี่ย เราก็ได้ถึงมาถึงอ่าวัดที่การแสดงคืนนี้แล้วนะครับผมเนี่ย จอดเหมือนเดิมครับผมข้างเมรุครับ นี่ฮะ พี่น้อง วัดกว้างขวางครับผม โอ้ สนามปูนอย่างดีครับพี่น้อง โอ้ พี่เครื่องเด็กๆครับให้นอนไปก่อน สักหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะดับเครื่องครับ วิ่งมาทางไกลครับพี่น้อง เอาใจทั้งทุกคนนะครับผม นี่ฮะ โอ้ยเนาะ วัดเก่าวัดแก่พี่น้องดูครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมน้องฮักแพงก็ไปพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ผมคนกับแอดมินนะครับผมต้องมาอยู่หน้างานนะครับร้อนๆก็ร้อนๆครับ อยากมีเงินสัก สักสี่ห้าร้อยไปเปิดห้องนอนมันก็เข้าครับฮ้อนฮ้อนอีหลีพี่น้อง <laughs> พูดสนุกสนานก็ไม่มีหยังหรอกครับพี่น้อง ดูนี่ครับ นี่ฮะ โอ้ย โอ้ยเครื่องไฟเขาปั่นทั้งคืนทั้งวันพี่น้อง อ่างานแค่สองวันเป็นรายค้าอีกครับป้าถูก อันนี้ก็ขายอย่างนี่ ขนมโอ้ ป้าโถ อุ้ยศาลาหลังนี้หลายร้อยปีแล้วมั้งพี่น้อง นี่ครับ อ่อนครับ อ่าเครื่องไฟก็ปั่นทั้งคืนทั้งวันไหม ใช่ไหมครับ เห็นปะ เห็นปะ โอ้ยยิกคิวใส่ นี่แล้วพี่น้องบริเวณงานของ คืนนี้เล่า มาพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเพลินเงินล้านนะครับผมโล่พระราชทานนะครับพี่น้อง หายเสียงบุ้งปังบุ้งปังเขายิงปืนพุ่นพี่น้องโอ้ยเนาะ อ่าเถอะ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย อืม
ปืนไปอะไร ขนมจีนกินก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวโอ้ยเนาะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมีข้าวบ่ล่ะ
ไม่มีข้าวหรอกค่ะ
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวติ
ก๋วยเตี๋ยวก็ขนมจีนจ้า
จ้า เมื่อคืนคนหลายบ่ เออพี่น้อง
มื้อนี้ล่ะ
เมื่อคืนบ่หลายติ
ขึ้นบ่ปานใดครับมันก็เป็นวงดนตรีธรรมดาเนาะ
อ๋อ ติรอคืนนี้ติ
มื้อมื้อนี้ล่ะฮะ เออก็วัยรุ่นเลาะๆแหละแถวนี้
คืนจักร้อยนี่ค่าที่
สามเมตรเจ็ดร้อยครับ
บ่แพงดอก <laughs>
ก็เฉลี่ยคืนละ คืนละสามร้อยห้าสิบ
เออบ่แพง
ก็อยู่กันได้อยู่
พอได้อยู่ได้กินน่ะเนาะ
ฮะ
พอได้อยู่ได้กินนั่นแหละ
ครับพอได้อยู่ได้กินได้พอ
อืม
สู้ได้
คืนนี้หมานหมานเด้อ
ครับมื้อมื้อนี้ละเต็ม
เออ
มื้อนี้ละเต็มที่เลยมื้อ
ไอ้ผู้หมานี่สามดอกยี่สิบนี่ ปุ้งปังปุ้งปัง <laughs> โอ้ยฮ้อนแต่เว้นเด้นี่พี่น้องวัดมันก็ร่มไม้ก็เยอะนะครับผม เนี่ย ร่มโทรร่มไทร เอ้ย นี่พาชมบรรยากาศ โอ้เงินไม่ได้เอาลงมาทำบุญเด้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ อาโถ่ โอ้ยเหรอ ปล่อยไปกระตังลงมาเลยไป สิ่งโลดแม่ นี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวตั้งมาทำบุญ มาใส่ผ้าป่าพี่น้อง อืม ครับ โอ้ยผู้สาวส่ำน้อยแหม อาโถ่
เลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยเห็นบ่ ที่แรกมันขึ้นครับตัวนั้นติดปูดบ่ไหวเลยเปลี่ยนไถใหม่ ทุกคนติดปูด มันติดขอบต่อ ไอ้ขอดต่อก็ปูดเพื่อนบอกว่า
นะครับ ข้าวปลาลอยฟ้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาทำข้าวปลาลอยฟ้า <coughs> เนาะ นี่เด้อทางเข้าวัด ครับ หาข้าวกินได้เลยเราต่อไปนี้ อืม เห็นเธอ มีร้านรองเท้านำไหมพี่น้องมีคือทางเข้าวัด บริเวณทางเข้าวัดครับ อ่าโหฮ้อนเนี่ยเว้นเนี่ยพี่น้อง ปะร้านข้าวอาหารตามสั่งตรงไหนมีขาย ข้าว มีบ่
มีมีกันวะ
บ่มีตีร้านข้าว นี่นะครับผม วัดสุ ธิธาราสา เนาะ ครับผมคลิปนี้ที่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่และฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยครับ สวัสดีสวีดาคลิปหน้าเจอกันใหม่ด้วยพี่น้อง